โครงสร้างของตัวแทนประกันชีวิตหรือว่า FA Financial Advisor นะครับ มีทั้งหมดอยู่ เก้า ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกก็คือ Commission นะครับ ค่าบำเหน็จปีแรกและปีต่ออายุ ในส่วนที่สองก็คือโบนัสรายเดือนนะ และโบนัสรายไตรมาสนะ โบนัสรายปีนะ ค่า Recruit นะครับเขาเรียกว่าโบนัสสรรหาตัวแทนใหม่ Career ผลประโยชน์ตัวแทนมืออาชีพนะ แล้วก็โบนัสอัตราความยั่งยืน ซึ่งก็จ่ายเป็นรายเดือนนะครับ แล้วก็สวัสดิการประกันและค่ารักษาพยาบาล และข้อที่เก้าก็คือนะกองทุนสะสมของตัวแทนนะครับ อันนี้ก็ผลประโยชน์ ห้า ข้อนะครับของเอ่อเก้าข้อโทษทีนะของตัวแทนประกันชีวิตนะครับ เรามาดูเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของคอมมิชชั่นนะครับ ค่าบำเหน็จปีแรกและก็ปีต่อนะครับ ผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆเลยนะครับ สมมติว่าเก็บเบี้ยลูกค้ามา หนึ่งแสน บาท จะเป็น สองสาม รายก็ได้กี่รายก็ได้รวมแล้ว หนึ่งแสน บาท ค่าคอมมิชชั่นก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามหมื่นห้าพัน บาท ปีแรกนะครับ ในปีที่สอง ลูกค้าก็ส่งเบี้ยเดิมนี้ หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็ยังได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องขายใหม่นะ เบี้ยเดิมก็ได้อีก สองหมื่น บาท ในปีที่สาม ลูกค้าก็ส่งเหมือนเดิม ในเบี้ยประกันตัวนี้ได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตก เก้าพัน บาทนะครับ และก็ปีที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ลูกค้าส่งมาก็ได้ปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ถึงปีที่ ยี่สิบ ถ้าลูกค้าส่ง ยี่สิบ ปี ก็คือได้ปี ยี่สิบ ก็หมายความว่าเราขายครั้งเดียว ลูกค้าก็ส่ง ส่ง ตราบใดที่ลูกค้ายังส่งเราก็มีรายได้ต่อเนื่องตลอดเลยนะครับ นี่คือคอมมิชชั่น คำถามผมก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราได้คอมมิชชั่น สามหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย เราต้องลงทุนเท่าไหร่ ถ้าเราทำธุรกิจอื่น ค้าขายหรืออะไรพวกนี้ มันมีต้นทุน แต่นี่เราไม่มีต้นทุน ต้นทุนของเราคือการที่เรามาศึกษานะ หาความรู้ทำความเข้าใจและก็ไปวางแผนให้กับลูกค้านะครับ เมื่อเราจบชิ้นงานเราก็ได้รายได้เรียบร้อยนะครับ บริษัทก็จ่ายเงินเข้ามาให้เรานะครับ อันนี้ก็คือค่าคอมมิชชั่นตัวแรกนะครับ ในตัวที่สองนะครับ เรามีโบนัสรายเดือนนะครับ โบนัสเนี่ยนะครับ ในงานบางงานไม่มีโบนัสแล้วนะครับ โบนัสเนี่ยเริ่มต้นที่มีรายได้ ห้าพัน บาท ก็มีรายได้โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ และถ้ามีรายได้ สองหมื่น ถึง สองหมื่นเก้าพัน ก็เพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้า สามหมื่น อัพขึ้นไปก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรามาดูตัวอย่างเมื่อกี้นะครับว่าเบี้ย หนึ่งแสน บาท นะที่เราเอ่อเก็บมาเมื่อกี้ หนึ่งแสน บาท ได้คอม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ไป สามหมื่นห้าพัน บาท แล้วได้โบนัสรายเดือนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อีก สามพันห้าร้อย บาทนะครับ คอมมิชชั่นได้ไปแล้วเมื่อกี้ สามหมื่นห้าพัน บาท บวกโบนัสรายเดือนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สามพันห้าร้อย บาทนะ เมื่อเอ่อเรามาดูตัวอย่างของ statement เวลาบริษัทจ่ายเงินมานี่เขาจะจ่ายมาเป็น statement รายการแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมนี่โบนัสรายเดือนนะครับ บริษัทก็จ่ายมานะ ก็จะจ่ายมี ว่ารายนี้มาจากไหนยังไงเนี่ยเขาจะจ่ายมาให้เรา เมื่อโบนัสรายเดือนแล้วมีโบนัสไตรมาส โบนัสไตรมาสเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน บาทรายได้ เราก็ได้โบนัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เมื่อกี้เบี้ย หนึ่งแสน เนี่ยอยู่ที่ฐานนี้ครับ เบี้ย หนึ่งแสน คอมมิชชั่น สามหมื่นห้าพัน เราได้โบนัสรายเดือนไปแล้วเมื่อกี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เราได้โบนัสไตรมาสอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ได้อีก ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท เราได้คอมมิชชั่น สามหมื่นห้าพัน เราได้โบนัสรายเดือน สามพันห้าร้อย เราได้โบนัสไตรมาสอีก ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ดูสิครับ จ่ายซ้อนมาก แล้วมาดูตัวอย่าง statement ที่เป็นโบนัสไตรมาสนะครับ นี่เขาก็จ่ายโบนัสไตรมาสมาให้เรา อ่า แบบนี้นะ มี statement หลักฐานให้เราเรียบร้อย นะครับ เอ่อ เมื่อโบนัสจ่ายโบนัสไตรมาสแล้วก็เป็นโบนัสรายปี โบนัสรายปีก็เริ่มต้นที่คอมมิชชั่นแสนบาท อ่า รายเมื่อกี้ยังไม่ถึงแสนใช่ไหมครับ นะ แสนหนึ่งก็ทำเพิ่มอีก อ่า หกหมื่นห้าพัน บาท ก็ได้แสนหนึ่งก็ได้โบนัสอีก สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเราจ่ายถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โบนัส สูงสุดจ่ายถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย นะ นี่คือโบนัสรายปีนะครับ เอ่อ ประเด็นสำคัญเรา เอ่อ เชิญท่านมาเนี่ย เราไม่ได้ต้องการให้ท่านมาเป็นตัวแทนอย่างเดียว เราก็ให้ท่านเนี่ยมาเป็นวางแผนเป็นผู้จัดการเตรียมตัวเป็นผู้จัดการตั้งแต่เริ่มต้นเลย โดยชวนคนมาร่วมงาน เราจ่ายโบนัสสรรหาตัวแทนให้สูงที่สุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจ่ายสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะ หมายความว่าสมมติว่าเมื่อกี้เราเก็บเบี้ยมา หนึ่งแสน ได้คอมไป สามหมื่นห้าพัน บาท ค่าชวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราได้ เจ็ดพัน นะ เราชวนคนมาเพื่อให้เขาเนี่ยมีรายได้ อ่าบางคนก็ทำงานประจำอยู่อ่าก็ใช้เวลาว่างนะก็มาศึกษางานนี้อยู่เขาเราชวนเขามาทำงานและมีรายได้เขาก็มีเราได้ค่าแนะนำอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ และเราจ่ายค่าแนะนำตัวนี้เนี่ยถึงสองปีด้วยกันโดยปีที่เดือนที่เจ็ดถึงเดือนที่สิบสองจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ และเดือนที่สิบสามถึงยี่สิบสี่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเนี่ยนะเราจ่ายถึง ยี่สิบสี่ เดือนหรือสองปีนึง คิดดูสิครับนี่คือสุดยอดมากกับโครงสร้างตัวแทนเรามาดูต่อยังไม่หมด นี่คือจ่ายค่าชวนมาเห็นไหมครับค่า recruit เห็นไหมเขาเรียกโบนัสสนาจ่ายโบนัสสนามาเห็นไหม นี่ อันนี้มีสองรายการแนะนำมาทั้งหมดเกือบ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 แสนบาท ค่าแนะนำครับใน statement โอเค เมื่อกี้ผมพูดถึงทั่วไปตัวแทนทั่วไปทำงาน แต่เรามาดูตัวแทนที่ทำงานเป็นมืออาชีพครับ คำว่ามืออาชีพก็คือว่านะเขาทำงานต่อเนื่องและ ทำเบี้ยประกันเนี่ยนะ คำว่ามืออาชีพเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับนะทำผลงานทุกปี เบี้ยประกันถัวเฉลี่ยปีหนึ่ง สองล้านสี่ครับ นะเบี้ยต่อรายก็คือ สามหมื่น บาท ก็ทั้งหมดเดือนละเจ็ดกรมธรรม์ ปีหนึ่งก็คือแปดสิบราย นะ คือทำงานเป็นมืออาชีพนะครับแบบนี้ครับปีแรกเห็นไหมครับปีแรกเขาได้ เบี้ยสองล้านสี่เขาได้รายได้แปดแสนสี่ เขาได้โบนัสรายเดือน แปดหมื่นสี่ และโบนัสไตรมาสอีก สี่แสนสอง นะโบนัสรายปีอีกนะแสนหนึ่ง นะเขาได้รายได้ปีแรกอยู่ที่นะหนึ่งแสนหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นบาทนะครับ และก็เขาทำแบบนี้ต่อเนื่องห้าปีครับ ในปีที่สองนะรายได้เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งล้านเก้าแสนกว่า นะทำงานเหมือนเดิมนะครับนะปีหนึ่งก็คือสองล้านสี่นะ เบี้ยต่อรายก็ สามหมื่น เจ็ดรายต่อเดือนนะก็ปีแปดสิบรายเขาก็ขาย ทำงานเหมือนเดิมปีที่สองแต่รายได้รายได้เพิ่มขึ้นจากล้านสี่เป็นล้านเก้าอ่ะ ก็เพราะว่ามันมีเบี้ยต่ออายุปีที่สองขึ้นมาอีก นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะปีที่สามเขาก็ทำงานเหมือนเดิมแต่รายได้เพิ่มขึ้นไปเป็นสองล้านหก นะครับเพราะมี มาเบี้ยปีที่สอง เบี้ยปีที่สาม และก็มีเงินเดือน career ในปีที่สาม ในปีที่สี่เขาก็ทำงานเหมือนเดิม แต่รายได้ก็เพิ่มขึ้นเป็นสองล้านเจ็ด นะครับ และก็ปีสุดท้ายปีที่ห้า เขาก็ทำงานต่อเนื่อง ห้า ปีต่อเนื่องนะ ติดต่อกัน เราทำงานอื่นเราก็ทำหลายๆปีเหมือนกันนะ บางคนทำเป็นสิบปี ยี่สิบปี เหมือนเหมือนกัน งานตัวแทนก็เหมือนกันนะ เราก็ทำแบบนี้นะครับนะ ห้า ปี ปีที่ห้าก็มีรายได้สองล้านเจ็ด ทุกท่านครับ ผมให้ดูตรงนี้ครับ นี่ ตัวแรกเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าในช่องนี้เนี่ย นี่ เขาเรียกว่าไปขายไปทำแล้วได้เงิน เรียกว่า passive active income ทำงานแล้วถึงได้เงินเรียกว่า active income แต่ในปีต่ออายุที่จ่ายมาปีสองปีสามปีสี่พวกนี้นะ ไม่ขายใหม่ก็ได้เงิน ตัวนี้เรียกว่า passive income นะครับ ทำงานเต็มที่แบบนี้แบบมืออาชีพนะ แบบนี้รวมรายได้ ห้า ปีเท่ากับ สิบเอ็ด ล้านกว่าครับ และบริษัท ใจดีนะครับ ถ้าติดต่อกัน ห้า ปีแล้วเบี้ยสองล้านสี่นี้ก็คือติด เอ็ม ดี อาร์ ที ทุกปี เอ็ม ดี อาร์ ที คือคุณวุฒิระดับโลก นะ นะ ได้สิทธิพิเศษมากมาย ถ้าติด เอ็ม ดี อาร์ ที แบบนี้ ห้า ปี บริษัทมีโบนัสพิเศษให้ ห้า ล้านบาท นะ ห้า ปี ห้า ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็คือนะรายได้ของตัวแทนมืออาชีพ และเดี๋ยวนี้คนที่ติด เอ็ม ดี อาร์ ที เยอะแยะมากมายนะครับนะหลายๆบริษัทเด็กอายุ ยี่สิบ กว่าไม่เกิน สามสิบ นะ ติดคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที แล้วก็ไปประชุมต่างประเทศ นี่คือธุรกิจติด เอ็ม ดี อาร์ ที คือมีรายได้แสนขึ้นนะครับ นะ แล้วก็วางแผนให้กับลูกค้าตัวเองก็ได้สิทธิพิเศษโรงพยาบาลต่างๆ ก็มีที่จอดรถให้ลูกค้าของตัวแทน เอ็ม ดี อาร์ ที ก็มีของเยี่ยมของอะไรจากโรงพยาบาลมากมายเลยครับ นะ อันนี้ก็คือนะโครงสร้างรายได้ของตัวแทนมืออาชีพนะนี่ statement หลายคนก็บอกว่าอาชีพตัวแทนเนี่ยรายได้ไม่แน่นอนใช่ครับนะรายได้ไม่แน่นอนบางเดือนก็ได้สามแสนกว่านะบางเดือนก็ได้ห้าแสนกว่านะบางเดือนก็มาแสนกว่านะครับก็คือรายได้ไม่แน่นอนนะครับบางเดือนก็ได้เยอะบางเดือนก็ได้น้อยนะครับนี่นะนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่า แต่ละเดือนเนี่ยเป็นยังไงแต่พอไปปีหลังๆมันก็จะทบแหละครับทบยอดนะครับ นี่คือโบนัสพิเศษ ถ้าตัวแทนที่ทำต่อเนื่องและติด เอ็ม ดี อาร์ ที ก็จะมีโบนัสบิ๊กโบนัส ห้าปีห้าล้าน นะครับ แล้วก็บริษัทก็ให้เป็น ทำเป็นไตรมาสไว้ไตรมาสแรกเนี่ยนะตัว M นะไตรมาสต่อมาตัว D ตัว R ตัว T ก็ เอ็ม ดี อาร์ ที ถ้าจบทุกไตรมาสก็เราก็สามารถติด เอ็ม ดี อาร์ ที ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการที่เราจะไปวางแผน อยากให้ทุกท่านดูนะครับว่า ตัวแทนประกันชีวิตนั้น เป็นธุรกิจที่เออเป็นงานที่คนที่มีรายได้สูงที่สุดในโลก นะคือตัวแทนประกันชีวิตซึ่งไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการแต่เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะรายได้แปดร้อยสี่เท่าของคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที กินเนสบุ๊กบันทึกสถิติโลกไว้ว่า ชิบะตะคาโซชิบะตะเป็นผู้ที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกที่ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการนะครับ นะ เพราะนั้นเนี่ยนี่คือเป็นความภาคภูมิใจของคน ขายประกันชีวิตทั่วโลกหรือว่าที่ปรึกษาประกันชีวิตทั่วโลกนะครับคาโซชิบาตะเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ เธอนั้นมีรายได้สูงที่สุดในโลกและ top top ของทุกบริษัทก็เป็นผู้หญิงโดยส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นผู้หญิงที่ top นะแต่ละบริษัทเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งนั้นนะครับอ่าอันนี้ก็หน้าตาของตัวแทนที่ติด เอ็ม ดี อาร์ ที นะในปีที่แล้วในบริษัทของเรานะครับบริษัทของเราเปิดมาสามปีกว่าๆนะครับนี่เราก็มีทั่วนะครับนี่ก็ในภาคใต้ของเราก็มีติด เอ็ม ดี อาร์ ที ด้วยนะครับอันนี้ก็คือโครงสร้างรายได้และก็คุณวุฒิระดับโลกถ้าเทียบนะนักกีฬา ที่ จุดสูงสุดก็คือการได้เหรียญทองโอลิมปิก ตัวแทนประกันชีวิตก็คือต้องติด เอ็ม ดี อาร์ ที นะครับที่ปรึกษาประกันชีวิตหรือว่า เอ็ม ดี อาร์